กราบสวัสดีมะแลงนะครับ แฟนเพจตี้น่าฮักทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะปาทุกคนมาแป๋งนะครับ ลูกจิ๊นทอดนะฮะ พอดบะขามหรือเปล่าก็บ่ฮู้นะครับ ขนาดผมเป๋นเชฟผมยังบ่ฮู้เลยนะฮะ พอดมันคืออะหยังนะครับ มันน่าจะมาจากกำว่าพอตหม้อนะครับ น่าจะนะ เดานะสูเนอะนะครับ เฮาก็จะเอาน้ำตาลมะพร้าวโลนะครับ โจ้งใส่กระทะอันนั้นนะครับ อันนี้ผมใจ๊ในกระทะนะ บ่ใจ้หม้อนะครับ มันต้องเป๋นแผ่นนะฮะ กระทะ <laughs> นะครับผม แล้วก็ใส่น้ำลงไปเลย รอมันเดือดโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะนะครับ เคี่ยวไฟก๋างไฟอ่อนก็ได้นะครับ เคี่ยวไปเรื่อยๆ เฮาก็จะเอาพริกแก่นใหญ่จะอี้นะครับ มาทอดเรื่อยๆ นะครับ ทอดจ๋นจ๋ามหมดนะ จ๋ามบ่ได้ก็ถือว่าได้แล้วนะครับผม แล้วก็จะเอาขึ้นไปยังไว้นะสูเนอะนะครับ ตอนนี้นะครับ น้ำจิ้มตี้เฮาเตรียมไว้ตะกี้ก็เดือดโบ๊ะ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 แล้วนะครับ เฮาก็จะหรี่ไฟลงหั้นหน้อยนะครับ แล้วก็ใส่น้ำหอมดองนะครับ หรือว่ากระเทียมดองของเรานั่นเองนะครับผมเนอะ ต่อไปก็จะเป๋นน้ำบะขามเปี๊ยะนะครับผม ถ้าเป๋นบะขามพอดอย่างตี้เขาเยียะกั๋นนะ เขาใจ๊บะขามเปี๊ยะตี้มันเป๋นหน่วยตี้เขาแงะเม็ดมันออกแล้วหั้นนะครับเนอะ แล้วก็ใส่น้ำป๋าไปห้าปากนะครับผม แล้วก็เอาพริกมาตำ โอ้ย พากบ่ตัน โอ้ <laughs> มันหยังมาเวยเนี่ยวันนี้นะครับ เฮ้ย เฮาก็จะเอาพริกลงไปนะ พริกยังบ่แล้วแต่ อ่ะ เอางาใส่นะสูเนอะ <laughs> ใผมีงาดำก็ใส่งาดำนะครับผม แล้วก็เป๋นพริกป่นนะครับ ใผมักเผ็ดก็ใส่นักๆ ใผบ่มักเผ็ดก็บ่ต้องใส่นะครับผมเนาะ รอมันเคี่ยวไปสักบึดสักเมื่อนะครับ เอาไอ้พริกตี้เฮาตำไว้ตะกี้ เอาลงไปเลยนะครับ แล้วก็หรี่ไฟเป๋นไฟอ่อนนะครับผม แล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆ แหมสักกำนะครับผม มันก็จะแดงปึ้งลึ่ง แล้วมันก็จะเริ่มเหนียวนะครับผม หน้าต๋ามันก็จะประมาณนี้เลยนะครับ น่ากิ๋นขนาดสูนะครับ เฮาก็จะมาเสียบลูกจิ๊นนะครับ ลูกจิ๊นสามารถใจ๊ลูกจิ๊นอะหยังก็ได้นะครับ ลูกจิ๊นแป้งก็ได้ ลูกจิ๊นหมู ลูกจิ๊นป๋ง ลูกจิ๊นป๋าได้หมดนะครับ บ่มีปัญหา แล้วเฮาก็จะลงไปทอดนะครับผมเนาะ อันนี้สามารถใจ๊น้ำมันตี้เฮาทอดพริกตะกี้ได้เลยนะครับผมเนอะ เวลาทอดนี่ก็ระวังหน่อยนะครับ น้ำมันมันก็จะแตกลอบเล็บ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 นะครับ ระวังหน้าไว้ตวยกั๋นละกั๋นนะครับผมเนอะ เฮาก็จะทอดไปจ๋นกว่าลูกจิ๊นมันจะออกสีประมาณนี้นะครับ หรือว่าใผมักแบบฟูๆ นะครับ คือไปซื้อลูกจิ๊นแป้งนะครับ มันก็จะฟูเลยเนาะ ตอนนี้ลูกจิ๊นเฮาก็ได้เป๋นตี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เฮาก็จะมาราดเลยนะครับ เอ้ย นะครับ <laughs> ใผใค่หื้อมันเหนียวแล้วนี่ก็เคี่ยวเมินแล้วนี่หน้อยนะครับ สูตรนี้บ่ใส่แป้งเลยนะครับ บ่มีแป้งมันนะครับเนาะ เฮาก็จะมาจัดบนจานนะครับผม เอาจุ่มตะกี้มันบ่สะใจ๋ ขออนุญาตถอกแหมรอบนะครับผมเนาะ มา น่ากิ๋นขนาดสูนะครับผม มาถึงเวลาสมควรนะครับผม Everybody ยอกนะครับผม ลองเอาไปเยียะผ่อเนอะสูเนอะนะครับ เยียะขายก็ได้นะครับ ลำดี ลำเหมือนกั๋นหมดอะเนอะ อ่ะ